มัน
มันด้วยอะไรคะ
มันถือว่าเลิกราไหม หรือยังไงคะ?
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ <laughs>
อืม <chuckles> อันนี้เป็นการตกลงกันระหว่างเรากับเขา
ใช่ค่ะ ก็ ก็เป็นการคุยกัน เราโต ๆ กันแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการคุยกัน
อือๆ ๆ
คือตอนเนี้ยก็ต้องบอกว่าเป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังคุยกันได้อยู่
ๆ
ก็ยังมีอะไรก็ยังปรึกษากันได้อยู่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าค่ะ อันนี้อันนี้ก็ยังตอบไม่ได้
อืม
เพราะว่าเหมือนตอนเนี้ยเราก็โฟกัสกับงานค่อนข้างจะเยอะ
อา
เพราะตอนนี้เราก็ถ่ายอยู่หลายเรื่องอยู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆไม่ได้
ไม่เชิงค่ะ ไม่เชิง มันก็หลาย ๆ เรื่องรวมๆ
อืม
กัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เรารู้สึกว่าทางนี้มันน่าจะดีที่สุดสำหรับเรา
อืม อืม ๆ
ประมาณเกือบ ห้า ปีค่ะ
นานมาก
นานนาน
แอบแอบเชื่อในเรื่องของอาถรรพ์
เออ
สามห้าเจ็ดเก้า อะไร
ไม่เชื่อค่ะ ไม่เคย ไม่เคยคิดเรื่องอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
มันมันทุกอย่างมันอยู่ที่เรา
อืม
สอง คนมากกว่า
อืม ๆ แต่ทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้มีมือที่ สามเนาะเพราะยังยังแบบเป็นพี่น้องกันได้
ไม่มีไม่มีเลย ไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะไม่ ค ไม่ได้ทะเลาะอะไรเรื่องใหญ่โตอะไรแบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อา
ถ้าพูดว่าไม่มีมันก็โกหกเนาะอืม
เออ
มันก็แบบ <tsk> มันก็มีบ้างด้วยความที่เราก็อายุเยอะแล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็
อืม
มันก็มีมาบ้าง แต่ว่า เอ่อ เราก็ไม่ได้ ไม่ได้อยากรีบร้อนอะไรกับเรื่องความสัมพันธ์ อะไรอย่างเงี้ย คือ คือไอซ์เป็นคนไม่ ไม่ได้วิ่งตามหาความรักอยู่แล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าถ้าใครจะใช่ คนไหนจะใช่ จังหวะมันได้ เดี๋ยวมันก็ใช่เอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็ใช้ชีวิตของเราทำงานอยู่กับครอบครัวอะไรของเราไป
อืม ๆ
อะไรเงี้ย ถ้าสุดท้ายใครคือเข้ามาแล้วมันคลิกกับจังหวะนั้น
อืม
หรือ หรือเข้ากับสภาพแวดล้อมครอบครัวเรา หรือสภาพการทำงานของเรา หรืออะไรอย่างเงี้ยได้ ถ้ามันไปด้วยกันได้ ก็ ก็คงจะใช่
อืม